สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการ Product Talk นะครับ รายการที่เราจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ นวัตกรรมสุขภาพจาก PolyHERB ครับ ตอบคำถามทุกเรื่องอยากรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ช่วงนี้ครับเชื่อว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ แดดแรงๆแบบนี้หลายท่านครับเป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาผิว ความหมองคล้ำครับบางท่านโดนแดดครับแสบผิวนะครับหรืออาจจะกังวลเรื่องรอยแผลเป็น รอยแดงรอยดำจากสิววันนี้เราจะมาคุยกันถึง 2 ผลิตภัณฑ์ครับที่เป็นคู่หูในการดูแลผิวพรรณครับให้กระจ่างใสครับแล้วก็ห่างไกลจากรอยแผลเป็นนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ครับที่รวบรวมคุณค่าจากสมุนไพรและก็มอบคุณค่าการบำบัดผิวด้วยธรรมชาติ เช่นเดิมครับวันนี้เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรและผลิตภัณฑ์เภสัชกรแพทย์แผนไทยเจียรนัยธนกิจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมทักทายครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะและตอนนี้ครับทุกท่านที่ชมอยู่ครับอย่าลืมร่วมหัวใจครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของเรานะครับหรือว่าคุณน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงแชร์ครับไลฟ์สดนี้ออกไปเพื่อบอกต่อส่งสิ่งดีๆครับไม่ว่าจะเป็นบนหน้า Facebook ของท่าน หรือว่าในกลุ่มไลน์ของท่านครับเรามาร่วมพูดคุยสิ่งดีๆกัน แน่นอนครับว่าวันนี้มีโปรโมชั่นครับดีๆ ร้อนแรงแข่งกับอากาศอย่างแน่นอนครับ เชื่อว่าตอนนี้หลายท่านครับคงอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีๆจาก PolyHERB แล้วนะครับ หลายท่านครับอาจจะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราวันนี้เรามาเริ่มกันต้นกันที่อโลวานะฮะหลายท่านจะยังไม่รู้ว่าอโลวาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าอยู่ในกลุ่มของ
ค่ะ
After Sun หรือผลิตภัณฑ์ที่ทาหลังออกแดดนะฮะอยากจะถามคุณน้ำครับว่า
ค่ะ ค่ะ
After Sun แล้วก็ความชุ่มชื้นของผิวจำเป็นและสำคัญอย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะ After Sun นะคะ อย่างที่น้องมาได้แจ้งไปแล้วก็คือช่วงนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ After Sun ก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นกับผิวของเรา
ครับ
แต่ในเบื้องต้นเราจะต้องมีการปกป้องผิวของเราโดยการทาครีมกันแดดเป็นประจำ อันนี้ก็คือสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ครับ
และก็ในช่วงนี้ที่อากาศแรงขนาดนี้ด้วยอุณหภูมิที่มากกว่า 35 องศานะคะ
ครับผม
ในปีนี้คาดว่าน่าจะสูงถึง 41 องศาทีเดียวนะคะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ After Sun จะช่วยให้ทุกคนมีผิวที่ดีนะคะ ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดี ดังนั้นก็จะลดการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีเช่นกันนะคะ
ครับ
ถ้าใครชอบ summer นะ ต้องบอกว่าชอบ summer จะต้องไม่พลาดผลิตภัณฑ์อโลวาของเราแน่นอนค่ะ
ครับ ครับผมเรียกได้ว่าเพราะว่าแสงแดดใช่ไหมครับเป็นตัวการในการทำร้ายผิวใช่ไหมครับซึ่งอาจจะทำให้ผิวหมองคล้ำนะครับหลายท่านอาจจะเกิดอาการแสบบวมแดงนะครับจากการโดนแดดเป็นเวลานานนะครับก็คือชั้นหนังผิวชั้นกำพร้าเรามันถูกทำลายใช่ไหมครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะนำมาซึ่งปัญหาของผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระแล้วก็จุดด่างดำแบบที่คุณน้ำได้เรียนไปแล้วนะครับในเบื้องต้น
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
ซึ่งทีนี้ครับทราบมาว่าอโลวาครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ความชุ่มชื้นดีกับผิวมากๆครับคุณน้ำครับความชุ่มชื้นกับผิวมีความสัมพันธ์มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าเรารักษาความชุ่มชื้นไม่ดีจะก่อให้เกิดปัญหาผิวอะไรบ้างครับ
ค่ะ ในเรื่องของผิวนะคะ ผิวของเราก็อย่างที่น้องมัดบอกนะคะ คือผิวเนี่ยมีทั้งผิวชั้นหนังกำพร้านะคะ
ครับ
ชั้นหนังแท้แล้วก็ชั้นคอลลาเจนนะคะ ผิวของเราทั้ง3ชั้นนี้จริงๆก็มีความสำคัญนะคะ มีชั้นไขมันอีกด้วยนะคะ
ครับ
ก็คือผิวที่ทุกคนมองเห็นเราก็คือผิวชั้นหนังกำพร้าก็คือ
หนังกำพร้าชั้นแรก
ผิวชั้นนอกนะคะก็คือถ้าผิวชั้นนอกของเราถูกปกป้องด้วยสารกันแดดนะคะก็เป็นอาจจะเป็นครีมกันแดดที่เป็นทั้งมีหลายแบบด้วยนะคะก็จะมีทั้งแบบเป็นสเปรย์เป็นน้ำเป็นครีมแล้วแต่ใครชอบเป็นมีทั้งแบบกายภาพแล้วก็แบบเคมีนะคะ
ใช่ครับ อืม อืม สเปรย์ ครับ
ก็คืออันนี้เป็นด่านแรกของการปกป้องผิวนะคะ หากสัมผัสแสงแดดแดดเนี่ยจัดเป็นอนุมูลอิสระนะคะ ที่พอกระทบกับผิวของเราทำให้เซลล์ผิวของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าแดดเราอาจจะ
อืม
ไปเจอแดดสมมุติเป็นช่วงเที่ยงที่แดดจ้ามากนะคะ แดดช่วงนี้จะทำลายผิวจะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้
อ๋อ
ผิวเราก็จะขาดความชุ่มชื้น เริ่มแรกก็อาจจะเกิด
ผิวแห
รอยแดง้แห้ง
ง
แห้ง แดงนะคะพอแดงแดงแล้วผิวก็จะเกิดความคล้ำบางคนแตกลอกนะคะ
ครับ อืม
เบิร์นเป็นนานๆอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังก็ได้ แต่ว่าเป็นถ้าสมมติเป็นแบบที่ไม่ค่อยรุนแรงนักก็อาจจะแค่ทำให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ซึ่ง เนื้อเยื่อเซลล์ผิวของเรานะคะ ก็จะมีความบอบบาง แต่ว่าผิวของเราถ้าข้างในดี ต้องบอกว่าถ้าสมมติร่างกายของเรามีความแข็งแรงนะคะ
ครับ
มีการรับประทานดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆจะทำให้ผิวสวยนอนหลับลึกหลับสบายพักผ่อนเพียงพอ
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นผิวเรื่องของผิว แล้วก็รับประทานพืชผักผลไม้ที่มีวิตามินซีนะคะ จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลภายในทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง ผิวเราก็จะแข็งแรงด้วย อันนี้คือเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวโดยการดื่มน้ำกินวิตามินซีหรือว่าวิตามินอ
ครับ
e ทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาจจะเป็นเซรั่มบำรุงผิวนะคะ
ครับ
ครีม day cream night cream ทาเป็นประจำก็จะทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส ผิวมีความชุ่มชื้นก็จะไม่แก่ก่อนวัยด้วยค่ะ
ครับ ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมรู้แล้วนะครับว่าการที่เรารักษาสมดุลของผิวให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอนะฮะจะเป็นการลดการเกิดปัญหาหรือว่าตัดโอกาสนะครับการเกิดปัญหาผิวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นความหมองคล้ำฝ้ากระจุดด่างดำหรือริ้วรอยก่อนวัยซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับต้นเหตุสำคัญใหญ่ๆนะครับก็มาจากการที่เราไม่ดูแลผิวไม่เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนั่นเองครับคุณน้ำครับแล้วผลิตภัณฑ์ครับอโลวาของ PolyHERB ผลิตภัณฑ์คุณภาพดีๆแบบนี้ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นของผิวหรือว่ามีสารสกัดสำคัญอะไรบ้างครับที่ช่วยดูแลผิวให้ผิวสว่างกระจ่างใสแล้วก็ลดต้นตอหรือว่าสาเหตุของการเกิดปัญหาเหล่านี้ครับ
ค่ะ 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 ก็อย่างที่เรียนไว้นะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอโลวานะคะ
ครับ
อโลเวล่านะคะสารหลักๆก็คืออะโลเวล่าเจลก็คือเป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ
ครับผม
99.9% ก็คือวัตถุดิบที่เราใช้ก็คือเป็นว่านหางจระเข้นะคะที่มีความเข้มข้นช่วยในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะหากใครเคยสมัยโบราณนะคะเขาจะเอาอโลว่าหรือว่าว่านหางจระเข้มาปั่นแล้วก็พอกหน้าบางคนก็พอกด้วยทานด้วยนะคะ
ครับ จระเข้นะครับ ครับ
พอกเสร็จแล้วตื่นมาตอนเช้ารู้สึกผิวสดชื่นนะคะอันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในอโลวาซึ่งจะมีสารพวกอะโลติน
อืม
A อะโลติน B ที่ช่วยทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะแล้วก็ถ้าใครมีผิว
ครับ
burn นะคะจากการเผชิญกับแสงแดดตัวนี้จะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดและป้องกันรังสี
ครับผม
UV ได้ด้วยนะคะ
อืม
ไม่ต้องตกใจว่าบางคนไม่ชอบทากันแดดเลยทำยังไงดีทาอโลวาก็ได้นะคะซึ่งเป็นสารสกัดที่มีความเข้มข้นแล้วก็ช่วยดูแลผิวต้องบอกว่าใช้กันทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ครับผม
ต้องบอกว่าทั่วโลกไม่ใช่แค่เอเชียเท่านั้นนะคะที่ใช้อโลวานะคะคนเอเชียอาจจะใช้มากหน่อย
อโลเวล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช้อโลเวล่า
ครับผม
เราก็เดี๋ยวชื่อผลิตภัณฑ์คือเราคือ
อโรวา
อโลวาแต่ว่า
ก็จะไปทั่วโลกเช่นเดียวกันนะครับ
อโลเวล่านะคะใช่เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของวิทฮาเซ
ครับ
ลนะคะหรือว่าฮามามิลิสนะคะตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบบวมแดงของผิวได้ดีเลยนะคะผสานกับนะคะ ตัวสารสกัดจากแตงกวา
ครับ
นะคะแตงกวาเนี่ยจะช่วยลดการลอกของเซลล์ผิวที่เกิดจากรังสีอัลตราไวโอเลตบางคนถ้าเกิดไปเจอแดดแล้วผิวลอกแตกเป็นขุยๆนะคะอันนี้ก็แตงกวาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวคงมีหลายๆคน
ครับ
ที่ บางวันที่อยู่บ้านในช่วงนี้ work from home ใช่ไหมคะ
ครับ
อาจจะมีแตงกวาอยู่ในตู้เย็นบางคนอาจจะฝานแล้วก็มาแปะแปะแปะหน้าเอาไว้อันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีที่จะช่วยดูแลผิวของทุกท่าน
อืม ครับ
แต่ทุกท่านไม่ต้องลำบากขนาดนั้นแค่มีอโลวาใช่ไหมคะเพราะไปบนผิวทาได้ทั้งผิวหน้าและผิวกายเลยนะคะหลังสัมผัสกับแสงแดดโดยรวมนะคะสารสกัดที่อยู่ในอโลวาเจลนะคะเป็นว่านหางจระเข้เข้มข้นนะคะแล้วก็วิตฮาเซล
ครับผม ครับ ครับ
และแตงกวาที่ช่วยผนึกกำลังกันต้องบอกว่าเป็น รวมสารสกัดจากธรรมชาติที่ช่วยดูแลผิวหน้าและผิวกายหลังสัมผัสแสงแดดได้ดีมากๆเลยนะคะ
ครับผม อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็นสารสำคัญนะครับสารสำคัญถึง3ชนิดนะฮะที่ช่วยดูแลผิวเรียกได้ว่ารวบรวมคุณค่าของสมุนไพรที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับสู่การบำบัดผิวฟื้นฟูผิวสวยสู่ผิวเสียนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของว่านหางจระเข้นะครับในส่วนของวิชฮาเซลหรือว่าในส่วนของแตงกวานะครับแล้วก็วิธีการใช้ครับหลากหลายนะ